สวัสดีครับ ผมกดเมืองนํ้าด๊ำครับ มื้อนี้มาแอบส่องมือปืนครับ ตัวเมียนี่เป็นเขาใหญ่ลูกผสมครับ แต่ว่าตัวผู้นี่เนี่ยครับกำลังป้อนลูกอยู่ครับ ตัวผู้เป็นเขาแขกครับ เคยไข่สองเทื่อแล้วครับ แต่ว่าบ่เคยได้ลูกครับบ่มีเชื้อครับ ผมก็เลยเอาไข่นกเขาแขกคือกันล่ะครับ มาใส่ลองเบิ่ง ว่าเขาจะเลี้ยงลูกเป็นบ่ถือว่าโอเคครับ ถือว่าฟักออกมาแล้วก็ถือว่าเลี้ยงเป็นครับ เปลี่ยนกันเลี้ยงอยู่ครับนี่ ลูกนะเป็นลูกเขาแขกสีขาวตาแดงสองโตครับ นี่ครับ เชื้อบ่ดีหรือว่าจั่งใดบ่รู้ครับบ่เคยได้ลูกเองครับ ตัวเมียก็เป็นสีน้ำตาลทองอ่างค่ำสองค่ำเพื่อนล่ะครับ ตัวนี้สองสามค่ำแล้วครับ ตัวเมียนี่ ผมลองเอาใส่กับนกเขาแขกลองเบิ่ง ว่ามันจะเป็นจังใดออกมาลูกออกมาจะเป็นจังใดนะครับ นะครับ กำลังป้อนครับป้อนดีครับ ถือว่าผ่านครับคู่นี้แต่ว่าถึงจะบ่เคยได้ลูก แต่ว่าก็เลี้ยงลูกเป็นครับ ลูกเพิ่งจะออกได้2 วันครับ กินอาหารมาแล้วก็เอามาให้ย่อยให้ลูกครับ คายออกมาให้ลูกกิน ลูกมีสองโตครับ ตัวหนึ่ง น่าจะอยู่ฝั่งพุ่นมองบ่ค่อยเห็น นี่คือส่วนดีครับ ส่วนดีของเขาแขกครับผม ฝนตกครับเมื่อคืนก็ได้เลยบ่ได้ออกต่อ มื้อนี้ก็ยังลิ่นๆ อยู่ ก็เลยมาลงนี่ให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนครับว่ามันยังอยู่สองตัวคือเก่าบ่ โอเคครับ ยังอยู่สองตัวคือเก่าครับ นี่ครับ ไข่แต่บ่เคยได้ลูกครับ ไข่สองรอบแต่บ่เคยได้ลูก แต่ว่าก็เลี้ยงลูกเป็นเสยครับ เนี่ยผมเอาไข่แม่นี่ครับ ผมเอาไข่แม่นี่ เนี่ย ผมเอาไข่แม่นี่มาใส่ให้เลี้ยงครับเนี่ย เพราะแม่นี่เลี้ยงลูกดีครับ เขาแขกคู่นี่ เลี้ยงลูกเก่ง พอดีผมเอาไข่นกเขาใหญ่ครับ ไข่นกเขาใหญ่มาใส่ให้ แล้วบัดทีนี้ ผมก็เลยเอาไข่เขาไปใส่ให้ตัวนั้นแหละครับ เมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบิ่งครับว่า เดี๋ยวถังมันครับ นี่ก็น่าจะฟักคือกันละมั้งครับ เพราะคู่นี่เลี้ยงลูกดีครับ ขอเบิ่งเนี่ย เนี่ยครับ ฟักออกมาแล้วสองโตครับ ตัวนี้เป็นเขาใหญ่ครับ คู่นี้เป็นเขาใหญ่ คู่นี้เลี้ยงลูกเก่ง ตัวนี้น่าจะฟักได้ 3-4 มื้อแล้วครับ ตัวนี้ ไข่เขาก็มีเชื้อดีครับตัวนี้ นี่ผมก็บ่รู้ว่าจะเอาไปไว้ไสก็เลย <laughs> เอาไปให้ลองให้น้อง ลองให้เขาใหญ่กับเขาแขกตัวนี้ฟักเบิ่งก็ฟักได้เสยครับ เนี่ย นี่คู่หนึ่งครับ คู่นี้เขาแขกสีขาวตาแดงทั้งคู่ครับ นี่ครับ กำลังป้อนอาหารลูกอยู่ครับเนี่ย ลูกออกมากับตาแดงกันครับ เนี่ย อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นสีน้ำตาลครับนะ ขาวล้วนครับ ส่วนนี้เป็นหากุ๊กครับ ฟักคือกันครับนี่ หากุ๊ก ตัวผู้เป็นหากุ๊ก คู่อ่างครับ แต่ว่าตัวเมียนี่เป็นกุ๊กเดียวครับ คู่อ่างสามค่ำครับ ตัวเมียนี่ ได้ลูกไปสามคอกแล้วครับ นี่คอกที่สี่ครับ เดี๋ยวผมเบิ่งครับ นี่สองตัวกันครับ สองโตกันเพิ่งจะฟักได้3 มือกันครับ เนี่ย คู่นี้เสื้อดีครับคู่นี้ ได้ลูกตลอด บ่มีมือปืนฟักครับก็เลยปล่อยเขาฟักเองเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาออกป้อนอยู่ครับ เพื่อให้มันไข่เร็วๆครับ เลี้ยงลูกเก่งครับ แต่ว่าลูกตะของบ่ค่อยได้ครับ คู่นี้ก็ได้ แต่ว่าเลี้ยงลูกตัวอื่นนี่เลี้ยงเก่ง โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ด้วยครับ สวัสดีครับ